สวัสดีครับ วันนี้ กับอาหารมื้อกลางวันครับ ก็ ไม่มีอะไรกินครับ อยากกินพิซซ่าครับ โทรสั่ง 1150 พิซซ่าฮัท มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไร พร้อมยัง เราสั่งครับ พิซซ่าถาดกลางขอบไส้กรอกชีสนะครับ มีไก่ 4 ชิ้นครับ มีชีสบอล มีขนมปังกระเทียม แล้วก็มีสปาเกตตี้ white sauce cream and espresso cappuccino แล้วก็อพอลโล ในชุดนี้มาเป็นกล่องแบบนี้เลย เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำเป็นแบบใส่ถุงใส่อะไรนะ มาเป็นกล่องแบบนี้เลยครับ น่ากินมาก ชุดนี้สนนราคาพร้อมส่งอยู่ที่ 539 บาท ทานแบบนี้บ่อยๆไม่ดีครับ พร้อมหรือยังครับ เริ่ม
อืม